พวกนี้เรามาเจริญสติ ซึ่งเราได้ให้ <coughs> ความหมายและนิยามไปเมื่อวานแล้วว่า ตัว รู้สึกเท่าที่มี ที่ไม่อาศัยความคิด แต่อาศัยความรู้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาให้มันมีกำลัง นี่คือความรู้สึกตัวที่เป็นสติที่เราต้องการ เพราะสติในความหมายที่เรารู้ มาจาก ตำรานั้นนะ นั่นบอกว่าเป็นตัวความสามารถจำได้หมายรู้ในกิจที่ทำในการงานที่ทำคำที่พูดได้แม้ผ่านไปนานแล้วยังระลึกได้อยู่นั่นคือนิยามของคำว่าสติแบบตำรา สามารถ จำกิจที่ทำคำที่พูดได้แม้ผ่านไปนานแล้วนั่นคือคำว่าสติ นะ แต่ในความหมายของสติที่เป็นสติปัฏฐานไม่ใช่ความหมายนั้น อันนั้นคือตัวผลมันไม่ใช่เหตุ เหตุมันคืออะไรเหตุมันคำว่าสติตรงนี้มาจากคำว่า ตัว สระธาตุที่แปลว่าวิ่งแปลว่าแล่น เราไม่ใช้คำว่าสอคอสลาโลเรือแปลว่าลูกศร แปลว่าวิ่งแปลว่าแล่นแปลว่าพุ่ง อะไรมันวิ่งมันแล่นมันพุ่งจิตของเรามีลักษณะที่มันวิ่งไปข้างนอกออกข้างนอกตลอดเวลาใช่ไหมวิ่งไปคิดเรื่องนั้นวิ่งไปคิดเรื่องนี้ตลอดเวลา แล้วตัวไหนล่ะที่จะวิ่งไปตามเอาจิตกลับมาได้ นะ ในที่สุดตรวจไปตรวจมาก็คือตัวนี้คือตัวสติ แปลว่าเอามาเป็นภาษาทางนามธรรมเรียกว่าระลึก เอามาเป็นภาษาทางรูปธรรมแปลว่าวิ่ง จากลูกศรมาเปลี่ยนมาเป็นอะไร เป็นกระสุนใช่ไหม อ่ามาเป็นกระสุนมันมาจากคำว่าสอนภาษาไทยสอนแต่มาจากรากภาษาบาลีว่าสระ แปลว่าวิ่งแปลว่าแล่น สระแปลว่าวิ่งแปลว่าแล่นทีนี้ พอไปลงติปัจจัยในภาษาบาลีคำว่าสระตัวนั้นมันก็เหลือตัวเดียวคือสัพพอมาบวกติปัจจัยมันฆ่าละไปเป็นเหลือสติ ละหายไป อันนี้ลงปัจจัยในในขยักก็มีถึงสิบกว่าตัวนะถ้าลงตัวนี้ธาตุตัวนี้จะเป็นนี้ถ้าลงที่ธาตุแต่ไปทงณปัจจัยเนี่ยมันคงอยู่เป็นสารณะ ความหมายใหม่เลยใช่ไหมสรณะแปลว่าอะไรพุทธังสรณังคัจฉามิแปลว่าที่พึ่งที่ระลึกไปนู่นเลยสติคือที่พึ่งที่ระลึก แต่พอเรามาใช้คำว่าสติในความหมายของติปัจจัยก็แปลว่าที่พึ่งที่ระลึก แต่ว่ามันแปลรูปตามธาตุ ทีนี้เราก็เอาว่าสติที่เป็นณปัจจุบันท่านใช้คำว่าถิละสัญญามันเป็นสัญญาตัวหนึ่งต่อจากเวทนา รูปเวทนาสัญญาใช่ไหมเพราะนั้นตัวเปลี่ยนเวทนาเนี่ยให้เป็นสัญญา แต่ให้เป็นถิละคำว่าถิละแปลว่าต่อเนื่อง แปลว่ามั่นคงแปลว่าต่อเนื่องความรู้สึกที่ต่อเนื่องนั้นเป็นตัวถิละสัญญา แปลว่าสติ นะแต่ถ้าเราแปลว่าแล่นหมายความว่าเป็นเหตุที่ว่าจิตมันวิ่งออกไป ถ้าความรู้สึกตัวคำว่าถิระสัญญาไม่มีกำลังพอเนี่ยมันจะไปวิ่งตามจิตทันไหม ไม่ทันเพราะจิตมันฝึกฝนอยู่กับอดีตอนาคตมาตลอด ภพชาติกลับกันมันไวของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ตัวไหนเนี่ยถ้าหากว่าไม่สามารถจะจับจิตมาอยู่ณปัจจุบันได้เนี่ย เราก็ไม่สามารถจะสร้างถิระสัญญาได้เลย คือความต่อเนื่องของความรู้ตัวเนี่ยความสำคัญความรู้ตัวณปัจจุบันให้ต่อเนื่องให้มั่นคงณปัจจุบันจะทำไม่ได้ ดังนั้นเราก็จับความรู้สึกตัวความสัญญาตัวเวทนาตัวนี้มาฝึกด้วยการยกมือเนี่ยให้รู้สึก รู้สึกที่มือเป็นทั้งรูปทั้งนามเป็นรูปเพราะมันมีมืออยู่เป็นนามเพราะในการยกมีความรู้สึกอยู่ความรู้สึกจากการยกมือเนี่ยเป็นนาม ตัวมือที่ยกเนี่ยเป็นรูปเพราะนั้นการยกคือคือยกไม่ใช่ยกมือยกอะไร ยกรูปนาม นะยกรูปนามเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราจึงเอารูปนามเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐาน ว่ายกนี้เป็นมือก็จริงแต่ว่ามันมีนามอยู่รู้สึกอะไร รู้สึกหนัก รู้สึกเบา รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายที่สัมผัสได้ภายนอกนะ แล้วก็พยายามที่จะจำกัดการรู้เพียงแค่นี้ ไปเรื่อยๆความต่อเนื่องของการรู้ที่เป็นสัญญาที่เป็นเวทนาของมือก็จะเปลี่ยนเป็นสัญญาที่ต่อเนื่อง และสัญญาที่ต่อเนื่องเรียกว่าทีละสัญญา เป็นคำจำกัดความของสติ นี่คือความเป็นไปเป็นมาของรากภาษานะ คือเรื่องนี้มั่วไม่ได้ ต้องมีที่ไปที่มาเห็นชัดว่ามันมาจากไหนว่าโครงสร้างของคำว่าสติมันมาจากขันธ์ห้า ในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วสติอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่า สติอยู่นอกเหนือขันธ์ห้าแต่เกิดจากขันธ์ห้า เกิดจากคำว่าเวทนากับสัญญาบวกกัน เป็นสติ แต่ถ้าเราไม่มีการมาตระหนักรู้ซะก่อนเราจะรู้ได้ไงว่า เวทนาคือความรู้สึกคือความรู้สึกทางกายเรียกว่าเวทนาความรู้สึกทางใจเรียกว่าสัญญา เมื่อความรู้สึกทางกายความรู้สึกทางใจบวกกันเรียกได้ตัวหมายว่า ถิรสัญญา คือความต่อเนื่องของความรู้สึกระหว่างกายกับใจเชื่อมกัน เราเข้าไปตามรู้อาการนี้แต่ถ้าเราไม่มีการทำนิมิตหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เห็นการทำงานของความรู้สึกกายกับรู้สึกใจเชื่อมกัน